สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เยลิซ่าก็จะมารีวิวสบู่ล้างมือนะคะ สบู่ล้างมือของเยลิซ่านี่เยลิซ่าก็ได้ไป ช้อปปิ้งที่ร้านนี้มานะคะ Body Work นะคะ อันนี้เขาก็เซลล์อยู่ตลอดนะคะเพื่อนๆที่ร้านนี้ก็เขาก็มีจะมีครีมทา ผิวสบู่อาบน้ำแล้วก็คืออะไรอ่ะ ของหอมๆต่างๆเยอะแยะนะคะ อย่างเทียนหรือว่าเอ่อเป็นสเปรย์ที่เราจะมาเอ่อเสียบปลั๊กกับปลั๊กไฟฟ้าแล้วก็จะมีมีกลิ่นหอมนะคะ อันนี้เยลิซ่าก็ชอบนะคะ แต่วันนี้ไม่ได้ซื้อมานะคะ แล้วก็ก็จะมีเอ่อครีมทามือนะคะ คือครีมเขาเนี่ยจะดีมากๆเลยนะคะ คือมีแบบยังไงล่ะ ให้ความชุ่มชื้นแต่ที่นี่นะคะก็คืออากาศจะหนาวแล้วเขาก็ ผลิตภัณฑ์ของเขาก็ใช้ดีมากค่ะเยลิซ่าก็ชอบมา ทามือทาที่แห้งๆนะคะ เพราะว่าจะให้ความชุ่มชื้น อันนี้หน้านี้เยลิซ่าก็มือแห้งมากค่ะเพื่อนๆก็เราก็ล้างมือเอ่อน้ำร้อนอยู่ตลอดใช่ไหมคะ เพราะว่าล้างน้ำเย็นไม่ได้แล้วก็คือจะแห้ง แล้วมือก็คือแบบดูไม่ได้ค่ะเพื่อนต้องต้องใช้ ครีม ทามือสำหรับมือแล้วก็คือให้มีความมอยเจอไรเซอร์สูงถึงจะเอาอยู่นะคะของเยลิซ่า อันนี้ก็เยลิซ่าก็ได้มา หลายกลิ่นนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสบู่แบบโฟมนะคะ อันนี้ก็จะเป็น กลิ่นวานิลานะคะ ก็คือหอมติดมือเรานะคะ หอมแบบว่าหอม คือแบบว่ายังไงล่ะสมมติว่าเราล้างมือแล้วก็เรามาดมดูมือเราเนี่ยก็คือหอมติดมือกลิ่นหอม ชวนใช้นะคะเพื่อนๆ อันนี้กลิ่นวานิลานะคะเยลิซ่าก็ได้มา แล้วก็ก็จะมีอันนี้ก็คือจะเป็น เอ่อ พีชนะคะ พีชนะคะเยลิซ่าว่าอันนี้เยลิซ่าก็ จะเอามาล้างมือเวลาเราทำอาหงอาหารหรือว่าล้างอะไรช่วงนี้เราต้องล้างมือบ่อยๆนะคะเพื่อนๆได้มาหกขวดค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกลิ่นนี้นะคะน่าใช้ อันนี้ก็เป็นเอ่อ เชอรี่นะคะ เยลิซ่าก็เอาของเอ่อวานิลานี่มาสองขวดนะคะ เพราะว่าสามีเยลิซ่าเขาชอบวานิลานะคะ แล้วก็เขาก็จะมีแอลกอฮอล์ล้างมือด้วยนะคะ เยลิซ่าก็ มีมาเหมือนกันแอลกอฮอล์นะคะ นี่ค่ะ อันนี้สบู่ล้างมือค่ะเพื่อนๆ คือได้มาหกขวด อันนี้ก็เป็นเอ่อ ของอะไรอะ เลมอนนะคะ อันนี้เวลาเราทำอาหารหรือว่าเราทำกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเอากลิ่นเลมอนนี่ก็คือใช้ดี ดับกลิ่นนะคะ ได้มาหกขวดค่ะ หกขวด หกขวดในราคาเอ่อ ยี่สิบหกเหรียญนะคะ หกขวด แล้วก็ แล้วก็ก็จะมีในราคาเอ่อสี่ขวดก็ ประมาณเอ่อ ยี่สิบเหรียญนะคะ สี่ขวด ยี่สิบเหรียญเนี่ยเยลิซ่าก็เอามา หกขวดนะคะ ยี่สิบ เอ่อ ยี่สิบหกเหรียญได้หกขวด แต่ถ้า เอ่อ ยี่สิบเหรียญได้สี่ นะคะ นี่เยลิซ่า ถ้าเยลิซ่าจำไม่ผิดค่ะ ชอบกลิ่นนี้มากค่ะ น่าใช้ค่ะ เพื่อนๆลองไปหาดูนะคะ เอ่อ ร้านนี้ แล้วก็เยลิซ่าก็ได้ครีม เอ่อ ทามือมาค่ะ ทามือก็จะเป็น เอ่อ กลิ่นนี้นะคะ ก็คือให้ความชุ่มชื้นดีมากค่ะ แล้วก็กลิ่นของเขาก็คือ จะหอมหอมค่ะ เยลิซ่าชอบ อันนี้เขาก็ มีอันนี้ค่ะ เยลิซ่าก็เอา ถุงของเยลิซ่าออกไปก่อนนะคะ ของเขานี่ก็คือจะ หอมมากค่ะ คือให้ความชุ่มชื้น อย่างเยลิซ่านี่มือแห้งเย็บอ่อมากค่ะ เพราะว่าเยลิซ่าล้างมือบ่อย แล้วก็น้ำร้อน คือจะใช้ดีค่ะ กลิ่นหอมค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็คือใช้แล้วก็คือ มือชุ่มชื้นขึ้นมาทันทีนะคะ ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ ความชุ่มชื้นนี่ค่ะ คือกลิ่นนี้หอมมากๆค่ะ เขาก็มีหลายกลิ่นหลายแบบนะคะ ก็คือทาตัวก็มีทามือก็มี อันนี้ก็ ทาได้ทั้งตัวทั้งมือนะคะ นี่ค่ะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เจลิซ่าก็ชอบกลิ่นนี้หอมค่ะ วันนี้ก็มารีวิว อ ของน่าใช้นะคะ ก็ได้มาหกขวด แต่ชอบกลิ่นวานิลานะคะ แต่ที่เป็น เจลล้างมือ เยลิซ่าก็ได้มาเหมือนกันแต่ เดี๋ยววันหลังเยลิซ่าก็จะเอามารีวิวให้กับเพื่อนๆชมนะคะ เจลล้างมือของเขาก็หอมหอมมากเหมือนกันค่ะ ก็จะมีกลิ่นนี้เหมือนกันนะคะ เจลล้างมือ เอ่อวันนี้เยลิซ่าก็จะขอลาไปก่อนนะคะ วันนี้ก็มารีวิวให้ชมว่าเยลิซ่า หายไปหลายวันก็คือ ยังไงล่ะ ที่นี่อากาศ จะครึ้มๆแล้วก็เขาก็จะค่ำเร็วมืดเร็วนะคะเยลิซ่าก็เลยทำไม่มี วิดีโอค่ะเพื่อนๆเพราะว่า พอมืดแล้ววิดีโอก็ ไม่สว่างก็มืดก็ทำให้แบบยังไงล่ะไม่มีเวลาเยลิซ่าก็พอมีเวลาเยลิซ่าก็รีบมา รีวิวสบู่ล้างมือเนื้อโฟมนะคะคือนุ่มมากให้กับเพื่อนๆชมนะคะลองไปหาซื้อดูนะคะคือหอมจริงๆค่ะใช้ดีมากๆค่ะโอเคค่ะวันนี้ก็จะขอลาไปก่อนนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ